สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมามังงะเรื่อง กระต่ายน้อยของประธานหมาป่าในตอนที่ 58 นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ แกไม่มีสิทธิ์พูดดูถูกเขาฉันคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ แกกล้าข่วนหน้าฉันเลยงั้นเลยเหรอ อีซูซูฉันไม่มีทางปล่อยแกไปแน่ พี่เฉินน้องไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พี่จะต้องดูแลน้องไปตลอดใช่ไหมคะ พี่จะดูแลน้องไปตลอดใช่ไหมคะ เธอไม่ต้องห่วง พี่จะปกป้องเธอเสมอ พี่เฉินพี่จะต้องติดอยู่ในบ่วงพันธนาการที่ซูหยางสร้างไว้ต้องดูแลฉันไปตลอดชีวิต ส่งสัญญาณ สเต็ปต่อไป ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ งานเต้นรำของเรายังดำเนินต่อไปตามปกติหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะไม่ถือสากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ แขกที่มาร่วมงานในวันนี้บางคนก็เป็นสื่อมวลชนคิดจะ ปิดปากพวกเขาก็คงต้องทุ่มเงินไปไม่น้อยเลยล่ะ ไม่ว่า จะยังไงก็ตามวันนี้อาอี้ต้องล้มละลายแน่ อันที่จริงควรเป็นฉันที่บอกความจริงให้ เหวยอี้ได้รู้ หลุนเหยาดื่มสักหน่อยเถอะดูท่าทางคุณไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะ ถ้าให้ผม เดาเป็นเพราะน้องซูแย่งความดีความชอบของคุณไปใช่ไหมล่ะ คลิปนั่นคุณเป็นคนถ่ายสินะ ใช่ ฉันเป็นคนถ่ายแต่ยังไม่ทันได้บอก เฉินอี้เลย ยังไม่ได้บอกเฉิน เหวยอี้เลย ก็ดันถูกน้องซูแย่งไปท่ามไป กลางทางใช่ไหม ฮ่าฮ่าสนุกดีเนาะ อยากให้ผมช่วยบอกอาอี้ให้ไหม ว่าคุณเป็นคนถ่ายคลิปนั่น ไม่ต้องทีแรกฉันก็แค่อยากจะแสดงความขอบคุณที่เขาให้สร้อยฉัน แต่ไหนๆน้องซูก็จัดการเรื่องนี้ ได้เรียบร้อยดีแล้ว ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ ประธานเฉินกลับมาแล้วคุณหนูซูก็กลับมาแล้วด้วย โชคดีนะที่คุณหนูซูไม่งั้นประธานเฉินก็ตกอยู่ใน น้ำมือของผู้หญิงคนนั้นไปแล้วแน่ๆ พิธีกรแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ งานเต้นรำของเรา เริ่มขึ้นณบัดนี้ขอให้ ทุกท่านมีความสุขกับงานเต้นรำในค่ำคืนนี้ กันทั่วหน้าเลยนะคะ 5 นาทีก่อน พี่เฉิน พี่เฉินปล่อยน้องลงเถอะค่ะ น้องไม่เป็นอะไร พี่จะให้คนไปส่งเธอ กลับไปที่หอพัก ไม่ค่ะ น้องจะอยู่ร่วมงานเต้นรำด้วย ร่างกายเธออ่อนแอเมื่อกี้ก็ตกใจไม่น้อย ไม่ต้องร่วมงานเต้นรำจะดีกว่า เอานะคะก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วน เพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยนะคะ อ่านได้ที่ Facebook นะคะ ถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะที่แอดอ่านไปเนาะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแอดนะคะ